บ้านหลังนี้งบเริ่มต้นที่ 8 ล้านบาทนะครับ ฟังก์ชันการใช้งาน 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำมีพื้นที่ของโรงจอดรถที่สามารถจอดได้ถึง 3 คันเลย แล้วพื้นที่ด้านบนเนี่ยเตรียมที่จะแบบทำเคาน์เตอร์บาร์กาแฟด้วย
ในชั้นที่ 1 โซนแรกจะเป็นโซนรับแขกนะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยครับทุกคน ห้องนอน 1 ห้องมาพร้อมกับห้องน้ำใช้งานภายในตัว ซึ่งสะดวกมากๆครับ ส่วนนี้จะเป็นโซนห้องอเนกประสงค์ และก็ห้องน้ำรวมนะครับ พื้นที่ของห้องครัวสามารถจัดมุมโต๊ะทานข้าวได้อีกนะครับ แล้วทางออกไปยังซักล้างเนี่ยเขาก็ออกแบบทางแรมสำหรับรถเข็นที่สามารถเข็นของขึ้นมาได้ด้วย ทางนี้ก็ยังเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ เยอะมากๆทุกคน โรงจอดรถจะมีทางเชื่อมที่สามารถเดินเข้าในตัวบ้านได้เลยนะครับ นี่แหละครับจะเป็นโซนของเคาน์เตอร์บาร์ที่ลูกค้า plan ไว้จะทำเป็นแบบ built-in ส่วนระเบียงออกแบบให้เป็นลักษณะของตัว L ซึ่งจะอยู่ตรงกับฟลอร์หนึ่งที่เป็นโรงจอดรถนะครับ กลับมาที่ห้องนอน ห้องนี้ก็มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวเหมือนกัน แล้วแต่ละห้องนอนเขาจะออกแบบมาพร้อมกับห้องน้ำใช้งานในตัวเลยนะ อีก 3 ห้องที่เหลือนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องที่ใช้งานอเนกประสงค์ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของตัวลูกค้าเองเลยนะครับ Master Bedroom เนี่ยเป็นห้องนอนหลักที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะมีระเบียง ห้องแต่งตัวนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว สนใจออกแบบบ้านสร้างบ้านทักข้อความที่บ้านรักได้เลยนะครับ